สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ประจำวันที่ 15-21 มกราคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการเผชิญหน้านะคะ การอยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย หรือเป็นช่วงที่ต้องดิ้นรน เพื่อเอาชนะอุปสรรคที่เข้ามา ด้านการงานสัปดาห์นี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือว่าลูกทีม ผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจมากกว่าเป็นต้นนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหุ้นส่วน partner นะคะ อาจจะสร้างเรื่องจุกจิกกวนใจ หรือมีเรื่องให้ใช้จ่ายนะคะ อาจจะต้องมีการรัดเข็มขัด หรือลองตรวจเช็คบัญชีให้เรียบร้อย ด้านการเงินช่วงนี้อาจจะมีใช้จ่ายนะคะ ออกไปมาก มีการสร้างรายได้ที่เข้ามายังไม่เพียงพอ ภาระค่าใช้จ่ายอาจจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่มีเจ้าหนี้ลูกหนี้ต่างๆ ก็ต้องมีการเปิดอกพูดคุยประนีประนอมกัน ด้านสุขภาพนะคะ โดยรวมแข็งแรงดี อาจจะเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่เคารพนะคะ เกิดเจ็บป่วยกระทันหัน ก็ลองติดต่อถามไถ่ดูแลนะคะส่วนคนโสดสัปดาห์นี้หากพบรักนะคะ เกี่ยวกับการมีอีโก้ระหว่างกัน หรือต่างฝ่ายมีเหตุผลของตัวเองนะคะ ที่ยึดไว้ ยังหาจุดร่วมกันไม่ได้ ในเรื่องของคนมีคู่ก็เช่นกันนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของความคิด การรักอิสระ การมีความคิดที่แตกต่างกัน อาจจะทำให้เรื่องบานปลาย เป็นช่วงที่อาจจะห่างกันเพื่อแก้เคล็ดหรือหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันนะคะ จะได้มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ